ช่องสาวในเมืองสว่างค่ะพาพี่น้องท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ 2 วัน 2 คืน เริ่มที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ สวยงามสวยงามค่ะพาพี่น้องมาฮอดแล้วฮอดแล้ว ถ่ายป้ายมีนักท่องเที่ยว ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
ของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะสำหรับลานกางเต็นท์นะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากชมสายหมอกในยามเช้า หรือพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ก็สามารถมากางเต็นท์ได้ที่จุดนี้เลยค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้นำเต็นท์มาด้วยหรือไม่มีเต็นท์ทางเราก็มีบริการให้เช่าเต็นท์ค่ะ โดยราคาจะอยู่ที่ 330 และ 430 บาทพร้อมเครื่องนอนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่นำเต็นท์มาเองนะคะ จะต้องเสียค่าที่ท่านละ 30 บาทค่ะ
หลังจากเฮาลงรถมานะคะเฮาก็จะไปที่จุดไฮไลท์ผาสุดแผ่นดินค่ะ ผาสุดแผ่นดิน3ภาคค่ะพี่น้อง ภาคอีสานภาคกลาง ภาคเหนือ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ สูงสุดที่จังหวัดชัยภูมิ พาพี่น้องเดินไปเบิงไปชมค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาหลากหลาย โดยเฉพาะวันหยุดนะคะ ในช่วง High Season ช่วง นี่ค่ะ สวยสวยสวยค่ะ สวยไหมคะ ผาสุดแผ่นดิน 3ภาคผาสุดแผ่นดินต้องเข้าแถว เข้าแถวไปยืนจุด นี่คือจุดไฮไลท์ค่ะ ทุกคนจะต้องไปยืน
จุดเสียว
ถึงจะหวาดเสียวเท่าไหร่ก็ต้องไป สาวในเมืองสว่างก็ไม่พลาดนะคะ ขออยู่ในจุดที่เสียวที่สุดของผาสุดแผ่นดิน สวยมากสวยมาก อยากให้พี่น้องมาเที่ยวมาชมเด้อค่ะเด้อ แต่ละคน จะต้องไป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึก แล้วเราก็จะไปต่อที่ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ อ่อนซ่อนป่ายเพิ่นมีแต่ป่ายงามๆ <laughs> เป็นธรรมชาติเข้ากับธรรมชาติ เป็นรูปหินรูปผา ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ก็จะมี ทางเดินเป็นสะพานที่เดินสบายๆ ไฮไลท์ที่สุดของการเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวก็คือเดินชมดอกกระเจียวที่เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็มีหญ้าเพ็กค่ะพี่น้อง หญ้าเพ็ก หญ้าไผ่น้อย สีเขียวเป็นทุ่ง อันนี้อยู่เทิงภูเขาเด้อค่ะนี่ ว่าดอกกระเจียวจะเกิดได้จะบานได้ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวกับการเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว สวยค่ะ ออกจากทุ่งดอกกระเจียวถ่ายรูปแล้วเราก็จะไปที่ ลานหินงามนะคะ ลานหินงามเป็นที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามค่ะ มีความเป็นมายาวนาน 190 ล้านปีนี่คือสุดยอดของหินฟีฟ่า หรือว่าถ้วยรางวัลฟีฟ่าถ้วยฟุตบอลโลกพี่น้อง สวยขนาด นี่คือหินถ้ำมองนะคะ กว่าจะ ผุกร่อนมาเป็นหินเป็นรูปถ้ำมอง มี ช่องให้ส่องมองไป <laughs> เฮ็ดให้มองเห็นคนอื่นโดยที่เขาบ่เห็นเฮา ตั้งชื่อไว้ตาฮักนะคะนี่ ชื่อหินถ้ำมอง ใครมาก็จะต้องส่องดูว่าเห็นไหม <laughs> ออกจากอุทยานป่าหินงามแล้วนะคะ เราก็จะไปกันต่อที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ อุทยานแห่งชาติไทรทอง ก็จะเป็นอีกหนึ่งภูเขา อยู่ในเขตอำเภอหนองบัวระเวนะคะ นี่มาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว ไฮไลท์ก็คือผาหำหดค่ะ ผาหำหด ผู้หญิงไปยืนไม่หดนะคะ ต้องผู้ชายไปยืน <laughs> แต่ว่าผู้หญิงจะเป็นผู้กล้าหลายกว่า เพราะว่าจะไปยืน ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปที่จุดนี้ สวยค่ะ สวยมากเบิ่งในวิว ทั้งหมอกทั้งฟ้า หน้าผา เป็นจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ โอ้ย นักท่องเที่ยวหลายนะคะนี่ที่เดินขึ้นมา สูงก็สูง บรรยากาศดี มีหมอกแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ ใครมาก็ต้องมาถ่าย แต่ว่าเข้าแถว <laughs> ต่อแถวค่ะพี่น้อง ต่อแถว สุดยอดอีหลี นี่คือจุดไฮไลท์ค่ะ ที่ทุกคนอยากจะมายืนมาชม ผาหำหด ผู้ใดบ่อยู่ป้ายก็อยู่ในจุดที่หวาดเสียว มีหลายๆจุด ให้ได้นั่งถ่ายแบบว่าบรรยากาศอยู่เทิงภูเขาสูงๆ หน้าผาแล้วก็มองไปไกลๆ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะคะ ผาชมดาวหรือเปล่า อ๋อ ผาหำหดนะคะ จะมีลานหน้าผากว้างยาวให้นักท่องเที่ยวได้ชม จากผาหำหดเฮาก็จะไป ตรงนี้ยังเป็นผาหำหดอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นโซนบริเวณที่เป็นป่าทุ่งบัวสวรรค์นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเฮาจะย่างไปเพราะว่าเริ่มมีฝนมา แล้วก็มีหมอกนะคะ หมอกสวยงามมากเลยค่ะ เย็นสบายแล้วก็มีหมอกเบิ่งเนี่ย เป็นเหมือนเมืองในหมอก บรรยากาศดีโอโซนเยอะค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ เอาหนีฝนบัดนี้พากันไป ออกจากผาหำหดแล้วนะคะ พวกเข้าก็เดินมาจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ ผาชมดาว ใครผ่านมาผ่านไปตรงนี้ก็คือผาชมดาวนะคะ ผาชมดาว แอดไซทอง ได้ชมบรรยากาศ กว้างไกลค่ะ 360 องศา วิวสวยมาก เห็นมองไกล มีทั้งหมอก มีทั้งมองลงไปทั้งไตทั้งไกลๆเห็นไกลนะคะทุกคน action ทีมงานที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ จากจังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว ผาชมดาวก็มีหลายจุด ให้แวะเที่ยวแวะชมนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อย่างจุใจเลยทีเดียว นี่คือ ผาชมดาว เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ
อุทยาน
สวยไหมคะ นะ
จังหวัดชัยภูมิครับ
เครื่องเมฆเครื่องหมอก จังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยว มีทั้ง อุทยานภูเขาสูง มีน้ำตก โอ้ย เยอะแยะ ใครไม่ไปก็ต้องหาจังหวะหาโอกาสไป ผาชมดาวเป็นจุดที่อยากจะอยู่ชื่นชมโดนๆนะคะ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศสวยอีหลี วิวสวยมาก สีฟ้าสีหมอก ทุกคนหยุดแล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เพราะว่าตะลึงในความสวยงามของธรรมชาตินะคะ นี่คือสุดยอด ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติตาดโตนค่ะ หรือว่าน้ำตกตาดโตน นี่อีกไฮไลท์หนึ่ง ทางเดินใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีค่ะ ประมาณ 300 เมตร เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแต่งไว้งามงาม ทางเข้านะคะ น้ำตกตาดโตน เป็นน้ำตกที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยภูมิค่ะ สวยงามแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เพิ่นก็ปลูกดอกกระเจียวโชว์ด้วยนะคะ ดูสิ มีจุด สาวน้อยเมืองสว่างเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อน้ำตกตาดโตนแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะไปชมน้ำตกตาดโตนที่สวยงาม นักท่องเที่ยวก็มาหลายค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ แต่สีน้ำไม่ค่อยใส แต่ว่าเย็นฉ่ำ เพราะว่าน้ำไหลมาจากภูสูงๆ มีเจ้าหน้าที่ดูแลกลัวนักท่องเที่ยว ตกน้ำตก <laughs> นี่คือน้ำตกตาดโตนนะคะทุกคน น้ำตกตาดโตนค่ะพี่น้อง โอ้ยสวยงามจังเลย ผู้ใดมีเวลาโดนก็อย่าลืมนะคะ มานั่งเล่นจะแช่แข้งแช่ขาหรือว่าลงไปเล่นไปอาบก็ได้ แต่ว่าอย่าไปจุดอันตรายกันแล้วกันนะคะ หรือจะห่อเขามาน้ำมานั่งกินเป็นกลุ่มส้มเซล ชื่นชมธรรมชาติอันสวยงาม มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดชัยภูมิก็คือน้ำตกตาดโตนนะคะ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้จะแม่นสวยงามเด้อยากนั่งชมอยู่โดนๆเด้ อยากถือแก้วกาแฟแล้วก็ไปนั่ง กินกาแฟส้มน้ำตกอยู่โดนๆ
แต่อิหยังนั่น
กาแฟเกาดี กาแฟเกาดีคอฟฟี่พัทไปนั่งกินที่น้ำตกตาดโตนค่ะ ผู้แสผู้สาวก็หลายนะคะ ต่อไปเราก็จะมาที่ มอหินขาวค่ะ อันสิ้นไม่ล่าสุดของ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็คือมอหินขาว มีหินรูปร่างแปลกๆ 5 ก้อน 6 ก้อนนี่ละพี่น้อง มีอายุประมาณ 190 ล้านปี กว่าจะมาเป็นแท่งหินอยู่บน เนินหญ้ากว้างๆนะคะ เพิ่นตั้งชื่อน่ารักน่ารักเป็นภาษา พื้นบ้านว่าหม้อเนาะหม้อ มอหินขาว นักท่องเที่ยวก็จะมาชื่นชมธรรมชาติ และความเป็นมาอันยาวนานของ หิน ที่มีรูปร่างแปลกประหลาด เป็นคือจังตึกนี่ล่ะพี่น้อง สูงใหญ่ สูงประมาณเกือบ 30 กว่าเมตร อันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกัน สาวน้อยก็พลาดไม่ได้ค่ะ นี่คือการท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ อย่างแฮปปี้ ได้มาถ่ายรูป ได้มาถ่ายวิดีโอค่ะ พาพี่น้องมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องสาวน้อยเมืองสว่าง จะพาเลาะพาเที่ยวไปให้ทั่วไทย ไปฮอดต่างประเทศ แต่ว่ามื้อนี้เอาจังหวัดชัยภูมิแบบแข็งๆเลย 2 มื้อ 2 คืนค่ะ จากชมมอหินขาวแล้วนะคะ แวบสาวน่ะจะพาไป บัวแดงบึงละหารค่ะ อยู่ในเขตอำเภอจตุรัสนะคะนี่ จตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ มาช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกบัวแดงบ่ค่อยหลายปานใดนะคะ แต่ว่าก็สวยงามแบบธรรมชาติ ตรงนี้ถ่ายป้ายซะก่อนสวยๆ เป็นบึงกว้างใหญ่ค่ะ กว้างใหญ่หลาย แล้วก็จะมีจุดให้เดินไปชม เป็นสะพานไม้ เดี๋ยวจะพาลงไป เพิ่นเอาภาษาลาวมานำเสนอดีๆ ตัวพี่น้องชัยภูมิ เบิ่งแง่งบัวแดง บึงละหาร เราจะลงไปชม บัวแดงจะอยู่ไกลๆ พุ้นล่ะ เลาะใกล้ๆ นี่เขาเจ้าลกไปแกงส้มเบิดแล้ว <laughs> ดูสิสะพานทางเดิน <laughs> สนามหญ้าน่ารัก ไกลๆ พุ้นล่ะพี่น้องพุ้น ช่วงนี้ก็ย่างลงไปซะก่อน เดินไปถ่ายรูปไป มีซุ้มทางเข้า เพิ่นก็เอาไม้เก่าๆ มาเฮ็ด ให้มันวินเทจ สะพานไม้ที่แข็งแรงมากนะคะ พุ้นนะ สาวๆ เดินไปด้วยกันหลายสาว สะพานไม้ที่สร้างด้วยไม้หมอนรถไฟ แข็งแรงทนทาน พาชมบึงละหาร หาบัวแดง อันนี้เฮาฟ้าวนะคะ เฮาย่างมาชมเอา <laughs> ถ้ามีเวลาก็คือนั่งเรือค่ะ มีเรือชาวบ้านพาชม แต่ว่าตอนนี้เราต้องการเดินสะพาน เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ พุ้น เห็นบัวแดงอยู่ แต่ว่าเลาะใกล้นี่จะมีแต่ใบบัวนะคะ ที่กำลังเกิดใหม่นี่ สาวๆ จากจันทบุรี ช่วยกันแอคชั่น สาวส้มโอ สาวในเมืองสว่าง สาวเจน สาวเวนด้า <laughs> แป๊บเดียวค่ะ พาพี่น้องมา ตรงนี้ใครไม่มาไม่ได้เลยค่ะ มาถึงชัยภูมิต้องมากราบไหว้พระธาตุชัยภูมินะคะ จุดไฮไลท์พระธาตุชัยภูมิศักดิ์สิทธิ์มีพระเจ้า5องค์ แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อพญาแลด้วยนะคะ สูงใหญ่ มากราบไหว้บูชามาขอพรนะคะ เวียนรอบโบสถ์รอบพระธาตุก็ได้นะคะ เดินชม พระพุทธเจ้า5องค์
ห้าพระองค์
พระพุทธเจ้า5พระองค์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ 2 วัน 2 คืนกับจังหวัดชัยภูมิประทับใจค่ะ ประทับใจ ตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ วางหรือยัง ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พัดนะคะ ดื่มทุกเช้าทุกเช้าสุขภาพดีค่ะ